เลยครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวมายืนแลกกันนะครับมาแลกก็หลากอวนนะครับ บริเวณแหลมสมิลาสงขลานะครับ สัญลักษณ์กอหนูกอแมวนะครับแล้วก็นางเงือก ทางด้านนี้นะครับ นักท่องเที่ยว ถือว่าเยอะนะครับวันนี้ถือว่าเยอะรวงนัดสู้มาเลย นะครับ นี่นางเงือกนะครับนางเงือก บริเวณนางเงือกเขามาถ่ายรูปก็มาเซลฟี่กันนะครับบริเวณนางเงือก เอามาครับพี่น้อง เรามาลุ้นเขาหลากอวนกันต่อนะครับ เรามาแลกเขาหลากอวนกันต่อ นี่อวนทางด้านนี้นะครับแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยนะครับปล่อยลงไปนู่นเลย นู่นกับ เขาจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ เขาเอาอวนตั้งใส่ในลูกยางนะครับแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ น้ำเชี่ยวครับวันนี้ น้ำเล่มันสูงนะครับสูงแล้วก็เชี่ยววันนี้ ต้องช่วยกัน2 คน 3 คนนะครับ นู่น อีกคนหนึ่งก็ลงไปช่วยแล้วนะครับอีกคนลงไปช่วยแล้ว เพราะน้ำมันเชี่ยวน้ำมันสูงนะครับ ต้องช่วยกันนะครับไม่ช่วยเอาไม่ไว้คนเดียว ทีมห้านบังกีครับนู่นบังกี นู่นทางนู้นก็หลากข้าวฟัง นะครับข้าวฟังเลยครับข้าวฟังข้าวลิงเลยครับ ต้องช่วยกัน2 คนนะครับทางด้านนู้นไม่นั่นหลากไม่ไว้คนเดียว นี่ทางนี้ที่มัน บางทีก็ช่วยกัน2 คนนะครับ
From Malaysia.
มาเลเซียมาเลเซีย
Malaysia.
มาเลเซีย <laughs> คนทางนู้นก็ขึ้นลิงก์เลยนะครับขึ้นฟังแล้วนู้น แต่ด้านนู้น3 คนนะครับช่วยกัน เพราะว่าวันนี้คลื่นแรงนะครับคลื่นสูงแล้วคลื่นแรง บ้างสวัสดีครับ บางทีครับบางทีบางที ต้องวิ่งขึ้นมาช่วยนะครับไม่นานเอาไม่ทันคนเดียวเอาไม่ทัน มาแล้ว ทางด้านนี้มั่งนะครับ มาลุ้นกันแรกครับพี่น้องว่าได้สักกี่ตัว ได้ปลาอะไรมั่งนะครับ ตัวใหญ่กับตัวใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวใหญ่กับไม่รู้ปลาอะไรกับตัวใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ปลา
Ikan susu.
ปลาอะไรบ้าง ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ บอกปลาอะไรนะ ปลาบอกยน บอกยนกับบอกยน บอกยนบอกยน บอกยนกับปลาตัวใหญ่เลยครับ ได้ตัวเดียวกับเรานี้แต่ว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Ikan kena ni orang panggil.
อันนี้แกกระบอกยนต์อันนี้กระบานนอก
ได้ตัวใหญ่
Ah, orang panggil ikan susu ni. Ni ikan belanak.
อันนี้ปลาที่ได้ก่อนแล้วนะครับ
Belanak. Ah, wak kena wak kasam.
ได้ก่อนแล้ว
Wak kasam. Pekasam.
แกงส้ม
Tak, wak jeruk, jeruk.
อ๋อ
นี่ก็ได้ก่อนแล้วก่อนล่วงหน้าที่มาท้ายนะครับ
ล่วงหน้าที่มา
นี่บอกยนนะครับบอกยน นี่ก็เรียกว่าปลาบอกยน
นี่ปลาอะไร
ไหนอะคะ
นี่ปลาอะไร
ปลากระบอกยนต์ค่ะ
นี่หรอ
บอกยนกับนี่บอกยน
อันนี้บอกยน อันนี้บอกเฉยๆ